ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอ้ยครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่3เดือนพฤษภากันแล้วนะครับ ก็ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาแบบเรียกว่า ผมว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงระยะสั้นนะครับเอาเป็นว่าเรามาดูในแท่งเทียนที่เพิ่งปิดไปเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับก็เริ่มมีสไปค์เป็นเสี้ยนอยู่ด้านบนแล้วนะเพื่อน ตรงนี้นะก็ผมมองว่ามันก็เป็นแนวต้านใหญ่นั่นแหละนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเพื่อนว่าตรงนี้มันเป็น <laughs> ตรงนี้มันเป็นแนว 61.8 นะครับเพื่อนลิ้นพันกันเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวตีตรงนี้ให้ดูนะครับนี่นะตรงนี้นะก็คือทั้งชุดที่มันขึ้นมานะครับ นี่ตรงนี้ตั้งแต่มันลงมานะตรงนี้ 96,300 400 แล้วกันนะตัวนี้จะเป็นแนว 61.8 นะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้ก็จะมีความเรียกว่า หลายๆคนก็จะมองว่าตัวนี้เป็นชุดที่จุดที่แบบว่าเฮ้ยเป็นจังหวะถ้าเกิดคนมองในขาเซลล์ก็มองว่าตรงนี้เป็นจังหวะเข้าที่ค่อนข้างดีนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้มันก็อาจจะต้องมาวัดแรงซื้อแรงขายกันอีกทีหนึ่งนะว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันนะก็ล้ำๆขึ้นไปเหนือตัว 61.8 แล้วนะครับ ล้ำไปนิดๆนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในแนวตรงนี้นะผมตีไว้ที่ 0.66 เนี่ย 97,900 มันไปไม่ถึงนะเพื่อนแต่ก็ไม่แน่นะวัน2วันนี้อาจจะขึ้นไปถึงก็ได้นะครับตรงนี้นะก็เป็นแนวที่ผมว่าน่าจะเป็นปลายไส้ของมันนะครับแต่ว่าอาจจะจบตั้งแต่แท่งวันเมื่อวานนี้แล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ลุ้นๆกันเลยนะครับว่าจะปรับตัวเป็นขาลงนะครับก็อาจจะลงไปสักช่วงหนึ่งนะครับซึ่งที่ผมไปรีวิวมาในรอบเก่าๆนะครับมันก็ลงไปประมาณ 0.5 หรือประมาณ 0.6 แถวๆตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามา ลองตีกันเล่นๆดูนะครับว่าแนวที่พอจะเป็นไปได้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็ตีประมาณนี้นะครับ ปึ้งนะครับก็จะได้แนว 0.5 อยู่ที่ 86,200 โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมี 0.618 อยู่ที่ 83,400 นะครับโดยประมาณจะประมาณนี้เนาะก็คือลงมาเทสชุดกลางตรงนี้แหละนะครับนี่ ถ้ามันจะลงมานะครับเพื่อนๆก็ลุ้นๆกันดูนะครับตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นชุด เคลื่อนที่เป็นแบบ A B C X A B C ตรงเนี้ย ชุดตรงเนี้ยจบแล้วไหมนะครับตรงนี้นะ question ไว้นะครับว่าเอ๊ะจบแล้วปะวะนะครับตรงนี้นะก็ อึนอึนอึมอึมครึมครึมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบแล้วไหมนะครับก็จะมีแนวยอด spike ตรงนี้นะผมว่าเป็นจุดสูงสุดของที่ถ้าเบรกเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนเทรนแบบชัดๆเลยนะครับแต่จริงๆตรงนี้มันก็เปลี่ยนเทรนแล้วแหละเนาะเทรนลงที่ลงมาตลอดเนี่ยก็ถูกทำลายทิ้งไปแล้วนะครับตรงนี้นะก็เป็นเทรนขึ้นมานะครับอาจจะเป็นชุด A ขึ้นไปลง B แล้วก็เด้งขึ้น C อย่างนี้ไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอให้กราฟมันเฉลยนะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้นะก็ผมว่าน่าจะเป็นแนวถ้าใครอยากจะ short โซนนี้ก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนโอเคออกแนวจะประมาณนี้นะครับก็ยังคิดว่าตรงนี้นะ ลงมาให้ ตัว Stochastic นะลงมาอยู่ในโซน oversold นะครับก็คือคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆดู spike ชุดตรงนี้เป็นตัวเทียบเคียงแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าชุดมาเนี่ย ดูจาก Stochastic แล้วหน้าตาโคตรคล้ายนะครับเพื่อนเนี่ยนะตรงนี้ เดี๋ยวผมวงตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่า รอบนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยจริงๆใน Time Frame Week นะครับก็ Sto สีส้มเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกันเนาะ cross อยู่โซน50โดยประมาณนะครับแล้วก็ลูดลงมาตรงนี้นะก็ ลองไปลุ้นกันดูนะ ผมว่าอีกวัน2วันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับทีนี้นะในอดีตนะครับก็เอา trend line มาตีจับแล้วกันเนาะเอาชุดนี้แหละนะเป็นชุดแบบผงกหัวนะครับก็ เอา trend line มาตีอย่างนี้ตึ้งนะครับถ้าหลุดเทรนเมื่อไหร่นะก็คือร้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีกันดูนะครับ ว่า พอจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ช่วงนี้นะก็ ตรงนี้ ตีขึ้นมาเลยนะครับ มันยังไม่เกิดนะแต่ก็เราก็ ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนก็คือ หลุด 94,000 นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นคอสำคัญนะครับตรงนี้นะก็ผมเองก็ไปแอบเก็บ short มาแล้วนะครับซึ่งจริงๆผมวางไว้ที่ 97,900 นะเพื่อนๆไปไม่ถึงนะตรงนี้นะมันไปถึง 97,865 เหลือแค่จ่องหนึ่งนะ <laughs> ก็มาเก็บได้แถวๆโซนตรงนี้แทนนะครับตรงนี้นะก็เริ่มรูดแล้วนะเพื่อนก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับว่าจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ โตลงมา oversold นะครับเราจะค่อยๆรับของกันไปนะครับตรงนี้นะก็ลอกมาจากชุดที่แล้วนั่นแหละนะครับ pattern คล้ายๆเดิมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ มีจังหวะให้เราประมาณนี้ไหมนะครับเนี่ยรูดลงมาตรงนี้นะเป็นชุด A B C นะครับเกิด divergence ด้วยนะในรอบที่แล้วนะครับตรงนี้นะก็ลงมาเป็น A B C ประมาณนี้เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะก็ทำการบ้านกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะก็อาจจะ sideway ทำกรอบอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งนะครับก็คิดว่าอยู่ในช่วง week 2 week นี้นะครับ มีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลงเข้มแบบปื๊ดอย่างนี้เลยไหมนะ แต่ว่าตรงนี้นะก็ลงมาโซนๆตรงนี้นะครับ ก็น่ารับของนะครับ อยู่ในโซนกล่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ชึก เอาแบบนี้แล้วกันนะ ชึกชึกชึก ถ้ามาท่านี้สวยนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวรอดูข่าวร้ายแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีข่าวอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็เอาแบบง่ายๆนะ มา react ตรงโซน EMA 200 นะครับ ตรงนี้ EMA 200 ถ้าเอาแบบวันปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 86,000 โดยประมาณนะครับ ซึ่งวันที่มันรูดลงมาตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะที่มันจะขึ้นไปแถวๆ 87,000 88,000 โซนนี้นะ หมายถึงเส้น EMA 200 นะครับเนี่ยนะ มันก็น่าจะ swing curve ขึ้นเป็นขาขึ้นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาแบบ กาวๆอีกอันนึงนะครับ เป็น EMA 9 กับ 21 แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันลงมาให้นะครับ EMA 9 กับ 21 เนี่ย ก็น่าจะเป็นจุดรับของที่ ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปรับตรงยอดเนาะ มารับตรงโซนนี้ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ อยู่แถวประมาณ 91,000 โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าหลุดชุดนี้ลงมาก็ ทยอยรับของนะครับจะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปย่อยดูใน4 ชั่วโมงกันนะครับ4 ชั่วโมงนะครับ ก็สัญญาณ การรับของนะครับ เราดูตาม stochastic แล้วกันเนาะ stochastic เนี่ยขึ้นสัญญาณซื้อตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันหลุดชุดกรอบตรงนี้นะ 92,600 นะครับ ลงมาเนาะก็จะดูไม่สวยแล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็จะกลายเป็น Sto 4 ชั่วโมงเนี่ยเสียทรงนะครับ ตรงนี้มันทำทรงมาอย่างดีนะครับ ยก low ขึ้น1 low ยก low ขึ้น2 low นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยก low ยก low อีกนะ ขึ้น loop ที่ 3 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นๆแล้วแหละนะว่าเอ๊ะมันจะขึ้นต่อปื๊ดขึ้นไป หรือมันจะหักหัวลงนะครับ แต่ผมซื้อแนวทางหักหัวลงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแท่งเทียนรอดูการฟอร์มตัวอะไรอย่างนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งอาทิตย์หน้ามีแนวโน้มว่าจะบูทุกตลาดนะ ผมเดาว่างั้นนะครับ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่จะถึงนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ Stochas มันก็อยู่ในโซน overbought นะครับกำลังหักหัวลงนะ ก็เดี๋ยวรอดูตอนมัน oversold อีกทีหนึ่งนะว่ามันหลุดตรงนี้มาหรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนโอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่มันยังไม่ได้เสียทรงนะ ทีนี้มาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงนะก็ผมว่าแนวนะ ก็คงต้องพิจารณาถ้าจะรับของจริงนะครับ มารับ EMA 200 ของ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตรงนี้นะครับ 1 ชั่วโมงลงมา oversold เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีชุดเด้งขึ้นก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถเบรกตัว high ของมันตรงนี้ขึ้นไปได้อีกไหมนะครับ ตรงนี้พอมองเป็นชุดโครงสร้างนะครับ ตรงนี้ก็ correction ผมมโนว่าเป็น A B C ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ยิงขึ้นไปชุดนี้นะครับ ก็ เริ่มเป็น spike นะ เมื่อวานนี้มโนไว้ว่าถ้ามันเป็น 5 คลื่นนะ ก็จะหาจังหวะ sell ลงมาเนาะ ตรงนี้ เริ่มได้มาประมาณ 3 คลื่นแล้วนะ 1 2 3 4อ่ะ ผมให้ 5 ประมาณนี้นะ ถ้ามีอย่างนี้จริงๆนะ <laughs> ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ก็ ดูไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคอหลักนะ อยู่ที่ 96,100 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะครับ ก็คือโครงสร้างเนี้ยถูกทุบทิ้งเลยนะครับ ก็คืออาจจะเด้งขึ้นเพื่อให้ไป short นะครับ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนมงกุฎแล้วกันเนาะประมาณนี้เนาะ เป็นรูปโดมนะครับ แต่ถ้า break high นะครับ ถ้า break high ขึ้นไป ก็มาลุ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น2 scenario ถ้าในมุมผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะรับของในโซนล่างๆกันนะครับ แต่ก็ต้องดูการทิ้งตัวของมันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามัน ทิ้งพรืดลงมาเลยไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆชุดตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยนะ ก็ผมก็มโนนะว่ามันจะ sideway งอกแงกงอกแงกแล้วก็พรืดลงมานะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็มโนในชุดย่อยนะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมมโน ตรงนี้นะ พอดีมันมีสัญญาณซื้อค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวไปดูใน4 โมงนิดนึงนะครับ ตรงนี้แล้วกันเนาะว่ามันเป็น A B C ขอโทษทีครับ A B C X A B อ่ะ แล้วก็ท่อน C นะครับ ตรงนี้ขึ้นไป C ซึ่ง C ยังอาจจะยังวิ่งไม่จบนะครับ ตรงนี้นะก็ไม่แน่นะ อาจจะกำลังจะจบในไม่ช้านะครับ ก็อาจจะ sideway ออกข้างตีกรอบแล้วเด้งขึ้นทีหนึ่งแถว 99,000 หรือ100,000แถวนี้แล้วก็ลูดลงนะ อันนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ผมว่าคนรอ sell แถว 100,000 เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือรับแถวนี้มากะว่าไปขายแถวแถวแสนนะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวตีมโนเผื่อไว้เบื้องต้นอีก 1 ชุดก่อนแล้วกันเนาะว่า ถ้ามันไม่ 61.8 เนาะมันก็เป็น 78.6 นะครับ ก็อยู่ประมาณแสนกับ 2,000 นะครับ โดยประมาณเนาะก็ผมว่าอยู่ในโซนนี้แหละนะ ถ้า sell ลงมาได้สูงกว่า 96,500 นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงไม่ถึงแสนโซนนี้นะก็จัดว่าดีนะครับแถวแสนแล้วกันเนาะลงมาก็จัดว่าดีนะครับ ตรงนี้นะก็ผมว่ามีโอกาส sideway นะครับทำกรอบถ้าเกิดคนมองเป็น cup and handle นะครับ ก็ตรงเนี้ยมันต้องมี sideway ออกข้างกินกรอบกันก่อน เพื่อเด้งขึ้นต่ออย่างนี้นะครับ ก็จะไปกลายเป็นถ้วยนะ ตรงนี้ไม่รู้เป็นหูถ้วยไหมนะ อาจจะมีหูถ้วยแถวๆตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะ อันนี้ผมมองมโนนะเป็น cup and handle ใน loop ตรงนี้ก็น่าจะออกทรงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันขึ้นมาแบบพุ่งพรวดเกินไปนะครับ ผมว่ามันต้องมี sideway ทำกรอบอาจจะกินแกนเวลาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้ไม่แน่เลยนะว่าบางทีอาจจะกินไปทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับ sideway down ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนๆโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับมโนไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งของ Ether บ้างนะครับ Ether นี่ก็เอาไม่ลงนะครับ ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเป็นทรงเอาไม่ลงบ้างแล้วนะครับ ก็เริ่ม sideway ออกข้างนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับ ต้องเป็น A B C X นะครับ ตรงนี้ A B C ยังไม่มานะครับ ตรงนี้นะ ก็หรือจะเป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้ใกล้ๆจะจบแล้วหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะจบแล้วไหมนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูใน perpetual กันนิดนึงนะครับ perpetual นะครับก็ตัวใน time frame day เนี่ย ตอนนี้ EMA 9 กับ 21 นะ cross กันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการตอกไส้ลงมาตรงนี้นะครับ ไปตอก EMA 21 เรียบร้อยนะครับ7 1,732 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดรับของนั่นแหละเนาะ ก็เป็นไปอย่างที่มโนมโนไว้นะ พอ cross เสร็จนะ เราก็มาหาแนวตรงโซนนี้แหละมารับของกันนะได้มา 2 ไม้ตรงนี้นะครับ ก็ run trend กันต่อนะครับ ผมเองก็ทุน โดยถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ อยู่แถวๆประมาณ1,700ปลายๆนะครับ ตอนนี้ยังบวกอยู่นะครับ ก็ลุ้นแบบเสียวๆนะครับ ถ้ามันรูดลงมาที่ทุนนะ ผมก็ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอรับที่ต่ำกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับมโนประมาณนี้ไว้เบื้องต้นก่อน แต่ทีเนี้ย พอดูในแกนเวลาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ไอตัว Stochastic เนี่ยมันบินอยู่ในโซน overbought เนี่ยนานมากแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะลงมาเคลียร์ด้านล่างนะครับเพื่อนก็ในชุดใกล้ๆตรงนี้นะ มีโอกาสที่มันจะรูดลงนะครับ ซึ่งถ้าพอมันรูดลงเนี่ย ก็ตัวนี้อาจจะมองเป็นชุด A B C X X หรือเปล่านะก็ไม่แน่นะครับ ก็รอดูความเข้มของการรูดลงนะครับ ตรงนี้นะก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะรูดลงมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เรารับของกันไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูจังหวะกันนิดนึงแล้วกันเนาะว่ามันจะลงมาขนาดไหนนะครับดีไม่ดีบางทีมันอาจจะลงมานิดเดียวแล้วก็มันเด้งขึ้นเลยนะครับ แต่ว่า Ether นะในอดีตเนี่ยมันก็เล่นท่านี้มาประจำนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูโซนแถวตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะโซนตรงนี้ก็ได้นะครับ มัน EMA มัน cross เรียบร้อยนะครับ แล้วมันลงมาตอกเรียบร้อยด้วยนะ ดูชุดตรงนี้นะเนี่ยตอกเสร็จปุ๊บเด้งขึ้น แล้วมันก็รูดลงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ไม่เหมือนนะคล้ายๆแล้วกันเนาะเนี่ยประมาณนี้แหละนะขึ้นไปแล้วก็มันก็ลงเข้มๆลงมานะครับก็ผมว่านะครับถ้าใครยังไม่มีของนะครับก็มารอรับในโซนล่างก็ไม่น่าเกลียดนะครับตีเป็นชุดประมาณนี้เนาะรับแถว 0.618 โซนนี้นะครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับสมมุติว่าลูปนี้นะครับมันขึ้นจบแล้วตรงนี้นะครับ เราก็มาตีชุดรับของกันนะครับตรง ใต้โซนประมาณตรงนี้เลยนะครับก็ 0.618 อยู่ที่ประมาณ 1,570 นะครับไม่รู้ว่าลงกลับมาหรือเปล่านะฟึดลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ sideway ทำกรอบเป็น ABC เพื่อฮูปยิงขึ้นก็ได้นะครับตรงนี้นะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้เริ่มตึงมือแล้วเนาะชน EMA 50 เรียบร้อยนะครับเส้นม่วงนะครับก็ในอดีตนะครับมันก็ตีโค้งประมาณนี้แหละนะเกือบทุกรอบนะครับเนี่ยมาเลีย EMA 50 แล้วก็ทุบลงแรงนะครับเนี่ยขึ้นไปพังอาดขึ้นไปประมาณนี้เนาะก็นวดซะจนแบบ อ่วมนะครับตรงนี้นะ ลองดูชุดอดีตก่อนนี่แทง EMA 50 เสร็จมันลงมาอีกสักทีหนึ่งนะโดยประมาณนะครับก็ดูพฤติกรรมเก่าๆมันเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนก็เอาไปลุ้นกาวๆกันต่อนะครับเดี๋ยวไปดูในลูปที่แล้วนะครับว่าเอ๊คล้ายๆไหมนะครับก็ตรงนี้นะครับคล้ายๆอยู่นะมาต่อ EMA 50 นะครับต่อขึ้นไปปึ้งนะครับแล้วก็ลูดกลับลงมาเนาะมาตรงนี้เนี่ยลูดลงมาเกือบหลุดโลนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวลองเอาไปพิจารณาดูนะตรงนี้ผมว่าใกล้เคียงมากๆแล้วเนาะก็อาจจะรอ sideway down นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอรับของกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครมีของอยู่อยากจะถือไว้ก็ได้หรืออยากจะขายออกก่อนสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้ากำไรแล้วนะครับก็บางทีมันอาจจะมีจังหวะที่ลงมาต่ำกว่าทุนเรานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู4ชั่วโมงกันบ้างนะครับของ Ether นะครับใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยก็ มัน sideway เป็นกรอบแบบ sideway เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะมีแนว ที่น่าสนใจเลยนะครับไม่ควรหลุดนะครับอยู่ที่ก็เป็น 1,720 นะครับถ้าหลุดลงมาก็ดูไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนก็มีแนวโน้มว่าอาจจะปรับตัวเป็นขาลงได้สมมุติว่าลงเข้มๆรูดลงมาอย่างนี้เลยนะครับก็ให้รอให้มันหล่นสะเด็ดน้ำก่อนนะครับค่อยรับของกันเนาะตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอมันต้องกินแกนเวลาแหละเนาะถ้ามันทิ้งตัวรูดลงมาเนี่ยมันไม่ได้แบบอุ้ยลงมาวันเดียวแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะผมว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับตรงนี้นะผมว่าต้องซึมลงมานะครับ อาจจะยึกยักประมาณอย่างนี้ก็ได้นะ ปืดนะครับแล้วก็ค่อยๆเด้ง ประมาณนี้เนาะก็ คิดไว้คร่าวๆนะว่าประมาณ1เดือนนะครับตรงนี้เพิ่งเริ่มต้นเดือนเนาะก็มโนไว้ก่อนว่ามีโอกาสปรับตัวลงมาได้อยู่นะครับ ตรงนี้ไม่รู้เลยนะว่าเรานับชุดกันมาถูกหรือเปล่าหรือจริงๆมันเด้งเป็นแค่ A B C ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ที่เรามโนว่า X เนี่ยมันไม่มีท่อนต่อไปนะครับก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับสำหรับตัว Ether นะครับตรงนี้ก็ แผน action ก็คือเดี๋ยวรอ จังหวะ4ชั่วโมงมา oversold นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงนะ ถ้าโครงสร้างมาดูเสียทรงนะ เราก็อาจจะ เปลี่ยนหน้าเป็นเล่นเป็น sell นะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่มีเสียทรงใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ตรงนี้ยังเป็นชุดยก low นะครับใน 1 ชั่วโมงอยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มมีข้อสังเกตแล้วนะครับ ตรงนี้นะว่า Sto เม็ดนี้นะครับ อุ้ยโทษทีครับ Sto ของชุดตรงนี้เนี่ยมันดูอยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ ถ้าลงมา oversold แล้วหลุด 1,800 นะ ไม่สวยนะครับเพื่อนก็ หนี exit กันมาได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็อาจจะมี spike ยิงขึ้นแล้วค่อยรูดลงก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้นะ ถ้าหลุด 1,810 แล้วกันเนาะ ผมว่าดูไม่ค่อยจืดนะครับ อาจจะลงเข้มๆได้อยู่นะครับเพื่อนก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ ตัวนี้หน้ากราฟยังเป็น uptrend อยู่ แต่ว่ามันดูใกล้ๆจะหลุด EMA 200 ยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนลดดีกรีการขึ้นนะครับเนี่ยนะ ขึ้นพุ่งมาเลยปุ๊บ แล้วก็ sideway ยิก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 ตรงนี้มีโอกาสตกหลุมอากาศได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังมองอยู่ว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ จะประมาณนี้นะครับ ก็ห้ามหลุดพันตีว่าห้ามหลุด 1,800 แล้วกันเนาะ จะประมาณนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะผมว่าเริ่มติดแนวต้านนะครับเพื่อนหรือจริงๆคริปโตทั้งแผงยกแก๊งนี่แหละนะเริ่มจะติดแนวต้าน มีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงใครที่ยังไม่มีของนะครับ ก็เตรียมเงินรอไว้นะผมว่ามีโอกาสที่ ตัว Stochastic เนี่ยลงมา oversold เมื่อไหร่ใน Time Frame Day นะก็จะเป็นจังหวะให้เราซื้อของกันนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PD Computer ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ